ยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดได้มอบบ้านให้กับน้องทหารกองประจำการที่มีฐานะยากจนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ แปด บ้านโนนตูม ตำบลโนนอุดม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น พันโทสรเชษฐดีเอื้อ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านให้กับครอบครัวของพลทหารพร้อมพันธ์เกตแก้ว ทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับกำลังพลที่มีฐานะค่อนข้างยากจนนะคะ ตามนโยบายของกองทัพบกในการดูแลสวัสดิภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวกำลังพล ซึ่งได้รับการสนับสนุนเรื่องวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างจากบริษัทเอี่ยมเสง สองพันสาม จำกัดโดยมีส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับค่ะ ทั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากนโยบายของกองทัพบกและกองทัพภาคที่สองที่ให้หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สองซึ่งนอกจากจะดูแลประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบแล้วนะคะ ก็ให้ดูแลสภาพความเป็นอยู่ของทหารกองประจำการของหน่วย ทั้งภายในหน่วยและภายนอกหน่วยอย่างต่อเนื่องด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาด้านที่พักอาศัยให้หน่วยบูรณาการทั้งทางภาครัฐและเอกชนให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ